สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า ก็ได้นำ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยลาวเนี่ยแหละครับ ประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ครับ มื้อนี้ว่าสิบ่ลงนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าสิมั่นใจครับ ครับ มื้อนี้ให้ เด่น 4 ตัวกับ 2579 ครับ ถ้าอีกชุดหนึ่งก็3579นี่แหละครับ ครับ เป็น 3 ตัวก็527 529 579 279 ตัวแถมครับ 379 2 ตัวครับ 25 27 29 57 59 79 35 39 ครับ เดี๋ยวสิเน้นให้อยู่ครับ ใจเย็นๆครับ ตัววิ่งรูดครับ 7 กับ 9 ครับ ตัวเดียวครับ 9 ครับ ครับ เน้นครับ 527 529 579 2 ตัวกับ25 27 57 59 79 ครับ พยายามตัดออกให้แล้วครับ เน้นสุดๆกับ529 579ด้วยครับ 3 ตัว 2 ตัวกับ57 59 79 ครับ 79 ครับ เน้น 79 ครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ